สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องแวดวงทุกคนนะกลับมาพบกับผมแอดมินพังอีกเช่นเคยครับกับรายการแวดวงเจาะประเด็นวันนี้ครับจะมาพูดถึงอีกหนึ่งเหตุการณ์เขาเรียกว่าเป็นอีเวนท์ที่สำคัญที่เกิดขึ้นในสงครามเกม MOBA Mobile ในไทยครับเป็นเหตุการณ์ที่ Mobile Legends Bang Bang หรือว่า MLBB เนี่ยรุกชิงตลาด RoV อย่างหนักเลยนะซึ่งครั้งนี้ผมเรียกว่ามันเป็นเหตุที่จุดชนวนให้เกิดสงครามแบบเต็มตัวแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคล่ะครับสำหรับหลายๆคนเนี่ยไม่น่าจะชอบการเปรียบเทียบจัดยศถาบรรดาศักดิ์จัด tier ต่างๆเพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วมนุษย์ทุกคนล้วนมีคุณค่าเท่าเทียมกันว่าไปนั่นแต่ในโลกของธุรกิจครับในทางการตลาดเนี่ยเขาจะมีการจัด tier มูลค่าของอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆไว้อยู่แล้วครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการสื่อบันเทิงค่าจ้างต่างกันอิทธิพลในวงการต่างกันแล้ววงการวิดีโอเกมนี้ก็ไม่แตกต่างจากวงการบันเทิงครับมันจะมีการจัด tier อยู่แล้วว่าเออ creator คนนี้อยู่ระดับนี้ระดับนี้ระดับนี้นะและในประเทศไทยครับโดยเฉพาะในวงการ RoV เนี่ยเขาก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์ที่ผมใช้คำบัญญัตินะว่าเป็นเจ้าชายของวงการครับมีอยู่ไม่กี่คนเท่านั้นนะด้วยอิทธิพลการที่เขาไปเล่นเกมไหนแล้วคนจะย้ายไปเล่นตามเขาทำอะไรคนจะทำตามเขาโหลดเกมไหนเขาเติมซื้อ skin อะไรคนก็จะทำตามเพราะว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลไงผมให้แค่สองคนเท่านั้นครับที่อยู่ในระดับ tier นี้ในวงการ RoV นั่นก็คือ กิจงายอีกคนหนึ่งก็คือ กายหงิดครับและอย่างที่ทราบดีว่าสองคนนี้เป็น creator ที่แจ้งเกิดและก็เติบโตมากับวงการ RoV มาอย่างยาวนานครับเรียกได้ว่าโอ้โหสบายๆอ่ะในเรื่องการหากินในวงการ RoV อ่ะเพราะว่าทั้งคู่อ่ะไม่ว่าเขาจะทำอะไรครับยังไงทางฝั่งของค่ายผู้พัฒนาและผู้ให้บริการโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ให้บริการเนี่ยนะก็ต้องเอาใจสองคนนี้อย่างดีอยู่แล้วอ่ะไข่ในหินอยู่แล้วอ่ะไม่ใช่แค่ RoV ครับในช่วงหลังๆเราก็จะเห็นว่าทั้งคู่เนี่ย เล่นเกมอื่นก็มีเหมือนกันแล้วก็ได้รับค่าจ้างสปอนเซอร์มากมายฮะอาจจะสรุปได้ว่าทั้งกิจงายและกายหงิดผู้ซึ่งเป็นเจ้าชายแห่ง RoV เนี่ยนะฮะโอ้โหไม่ใช่แค่เจ้าชายแห่ง RoV ไงเขายังเป็น creator ชั้นนำของวงการวิดีโอเกมก็คือเกรด S Class ของวงการวิดีโอเกมอะเกมไหนจะไปเกมไหนจะมาเนี่ยก็ต้องมีทั้งคู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกายหงิดเนี่ยนะฮะซึ่งมีความเก่งในเรื่องของการ entertain เล่นเกมไหนก็โปรโมทเกมนั้นให้คนตามมาโหลดตามมาเติมเงินได้หมดเลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าฮือฮาและเกลียวกราวจริงๆครับเมื่อ Mobile Legends ประเทศไทยฮะประกาศดึงตัว กายหงิดครับเข้ามาอยู่ในอ้อมอกของ Mobile Legends อย่างเป็นทางการด้วยตัวมูลค่าสัญญาที่ผมเรียกได้ว่าสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับ community เป็นอย่างมากเลยครับนั่นก็คือหนึ่งร้อยล้านบาทครับทีนี้เราจะมาพูดกันครับว่าตัวเลขหนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ยมันเป็นจริงแค่ไหนหลายๆคนไม่เชื่อหูตัวเองไงว่าเอ้ยในยุคสมัยนี้ยุคสมัยที่ content creator เขาก็ไม่ได้มีแบบอำนาจอิทธิพลไม่ได้เงินรายได้ที่เป็นค่าจ้างประจำจากแพลตฟอร์มแล้วไม่ใช่ยุคที่โอ้โห ถ้าเป็นช่วงก่อนเนี่ยนี้นะช่วงแบบโรคระบาดช่วงนั้นอิทธิพลมันเยอะคนดูคอนเทนต์เยอะแพลตฟอร์มย้อนกลับไปอีกก็คือแพลตฟอร์มเขาแข่งขันลงเงินกันดึงตัว content creator ไปไลฟ์ในแพลตฟอร์มตัวเองอันนั้นมันเป็นยุคก่อนไงแต่ยุคสมัยนี้มันไม่มีอะไรแบบนั้นแล้วหนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ยมันใช่เรื่องจริงหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังทีนี้มาพูดถึงตัวเลขหนึ่งร้อยล้านบาทก่อนว่ามันเป็นข้อเท็จจริงขนาดไหนครับอันนี้ผมก็ต้องยืนยันนะว่าผมใช้เครดิตส่วนตัวเลยนะพูดออกไปว่าร้อยล้านเนี่ยของจริงเนื่องในฐานะที่ผมเป็นบรรณาธิการบริหารนะนะผมก็ต้องบอกอย่างหนึ่งเพื่อนๆว่าเวลาที่เราทำงานในวงการข่าวแล้วเราอยู่กับวงการมานานนะเราจะรู้เบื้องลึกเบื้องหลังและที่สำคัญก็คือเราจะรู้จักคนในวงการที่เขาทำงานตรงนั้นจริงๆอ่ะบิ๊กบิ๊กอ่ะรู้จักหลายคนคล้ายๆถ้าเป็น ต่างประเทศก็จะเป็นนักข่าวที่เขาเรียกว่าฟาบริซิโอ โรมาโนใช่ไหมโนหนึ่ง tier ระดับ S ของวงการข่าวฟุตบอลแวดวงก็ประมาณนั้นเหมือนกันครับแม่งรู้ทุกเรื่องอ่ะแต่คำถามคือพอรู้แล้วเราจะพูดหรือเปล่า เราได้ประโยชน์อะไรจากการพูดตรงนั้นออกไปใช่ไหมฮะเราได้คอนเทนต์หรือเปล่าเนี่ยโรมาโน่เขาได้คอนเทนต์ไงแล้วโรมาโน่เขาเคยกล่าวไว้อย่างหนึ่งว่าเฮ้ยเรื่องที่เขาเอาออกมาพูดเนี่ยทำไมเขามั่นใจทำไมเขากล้า here we go ใช่ไหมเขารู้ได้ยังไงเขาก็บอกเลยฮะว่าอ้าวกูก็รู้จากนี่ไงบางทีนักเตะก็ทักมาบอกเอง คิดออกว่าบางทีแบบญาติคนรอบตัวอย่างนี้แม่งก็ทักมาบอกเพราะว่าอะไรเขาก็อยากให้เกิดเป็นกระแสไงคิดออกป่ะแต่ว่าเขาไม่อยากที่จะเปิดเผยตัวตนแต่อยากเอาข้อมูลที่เป็นความจริงเนี่ยเข้ามาโต้กับเรื่องราวสื่อข่าวลือต่างๆไงเพื่อนๆคิดออกป่ะเขาก็อยากใช้โรมาโน่เป็นกระบอกเสียงแวดวงก็ประมาณนั้นเหมือนกัน เพื่อนๆคิดดูดิแวดวงรู้เรื่องค่าตัวของกายหงิดเนี่ยตั้งแต่ปลายปีที่แล้วด้วยซ้ำไปอ่ะก่อนที่เขาจะเกิดเรื่องราวประกาศเปิดตัวกันขนาดนี้มันก็จะมีคนในวงการที่เป็นระดับบิ๊กๆกันแล้วกันมาบอกว่าเอ้ยตอนนี้นะมันจะมีการแบบโอ้ยื่นข้อสัญญาแบบให้เล่น Mobile Legends Bang Bang เนี่ยเป็นล้านนะไม่ใช่ล้านธรรมดานะร้อยล้านบาทเว้ยแล้วเขาก็ยื่นมาเว้ยห้าสิบล้านบาทเว้ยเล่าให้ผมฟังเป็นฉากๆเลยนะว่าเอ้ยแต่ตอนนี้ยังไม่นู่นนี่เอออันนี้ไม่ได้บอกว่าใครนะแต่คนที่อาจจะเกี่ยวข้องหรือว่าอยู่ในระดับถัดมาอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงแต่ว่า อยู่ในรอบๆตัวของกายหงิดกันแล้วกันนะผมว่าอย่างนี้ดีกว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในสังกัดหรือผู้ดูแลโดยตรงนะคนรู้จักมาเล่าให้ฟังซึ่งตอนนั้นก็เป็นช่วงประมาณเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองของอ่าปีสองพันยี่สิบห้าผมก็ไม่ได้สนใจอะไรไงเพราะว่าถือว่าถ้ากูไปพูดออกไปปุ๊บใครจะไปเชื่อใช่ไหมฮะเราก็ต้องอ่าเดี๋ยวว่าเปิดเผยตัวเลขตอนที่กายหงิดเปิดตัวก็แล้วกันแล้วคำถามก็คือหนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ยผมมั่นใจขนาดไหนตอนแรกผมก็ไม่มั่นใจหรอกเพราะมันเป็นตัวเลขเยอะมากเพื่อนๆเข้าใจไหมเราพูดกันไปเมื่อกี้นี้แล้วมันไม่ใช่ยุคสมัยของที่แพลตฟอร์มจะมาทุ่มเงินโอ้โหเกมจะมาแข่งขันโน่นนี่กันอะไรมากมายแต่ว่าผมก็ได้ยินจากหลายๆคนนะนะรวมไปถึงก่อนหน้าที่จะเปิดตัวกายหงิดไม่กี่วันเขาก็มา confirm แล้วว่าเอ้ยอีกคนหนึ่งเอ้ยหนึ่งร้อยล้านบาทจริงๆผมไม่อยากจะเชื่อ เซ็นสัญญาถ้าฟังไม่ผิดหนึ่งปี ฟังไว้นะเซ็นสัญญาเป็นเวลาหนึ่งปีมูลค่าหนึ่งร้อยล้านบาทโอ้โหแม่งโคตรบ้ามากโอเคถ้าแม่งเซ็นสัญญาสิบปีอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะเซ็นสัญญาสิบปีมูลค่าหนึ่งร้อยล้านบาทเราก็จะคิดได้อ๋อนี่ไงมึงก็ไปปีละสิบล้านก็เยอะอยู่ดีปีละสิบล้านสิบล้านสิบล้านหรือเซ็นสัญญาห้าปีอย่างเงี้ยใช่ไหมปีละยี่สิบถ้าเซ็นสัญญาห้าปีก็แบ่งกันไปยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบใช่ไหมจ่ายปีละยี่สิบล้านไม่ใช่ที่ฟังมาเนี่ยเซ็นสัญญาหนึ่งปีสิบสองเดือน ได้มูลค่าของสัญญาเหล่านี้ หนึ่งร้อยล้านบาทครับ เพื่อนๆคิดว่าใครเล่าให้ฟังใช่ไหมอ่ะผมพูดง่ายๆเลยคือผมอยู่ในวงการเนี่ยไปอยู่ระดับบิ๊กบางทีอ่ะไปกินเหล้ากับพี่คนนี้ ไปงานออกอีเวนต์น่ะไปปาร์ตี้อย่างเงี้ยหรือว่าบางทีไปดูแข่ง e-sport แล้วนั่งเครื่องบินด้วยกันประมาณสิบชั่วโมงอ่ะมึงจะไม่ คิดออกว่ามึงจะไม่พูดให้กูฟังเชียวหรือคิดออกว่ามันก็พูดกันไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันก็จะมีเรื่องราวต่างๆนานาแบบแชร์ให้เราฟังอ่ะในวงเล่าในวงสนทนาวงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นข้อมูลแบบอ่ะนั่นแหละ unofficial ข้อมูลแบบก็ยังอยู่ในเขาเรียกว่าเรื่องของข่าวลือเว้ยแต่ลือจากคนที่บิ๊กอ่ะผมพูดอย่างนี้แล้วกันอ่ะพอลือจากคนที่บิ๊กปุ๊บอ่ะผมก็ยังไม่ยืนยันจนกระทั่งได้ไปนั่งฟังคลิปของเจ้าตัวเองก็คือกายหงิดเนี่ยฮะเขาบอกว่าเฮ้ยมันมีการยื่นมาก่อนห้าสิบกับไม่เอาก็คุยกันไปมันยังไม่คุ้มโน่นนี่เพราะเขารัก RoV มากไงเขาไม่อยากตีจากและ RoV ก็ผมมองว่าอาจจะไม่ได้ให้เขาน้อย อาจจะให้เขาถึงประมาณเกือบห้าสิบอยู่อะ พี่หลักอะด้วยความรักด้วยอยู่ RoV มา แปดเก้า ปีอย่างเงี้ย แล้วพอมาเป็นตัวเลขร้อยปุ๊บนี่โอ้โหไอ้เหี้ยมึง มึงเกทับมาเป็นเท่าตัวเลยเหรอวะเพื่อนๆคิดออกว่าตัวเลขร้อยต่อปีแม่งก็เกินไปหน่อยเนี่ยฟังจากปากเขาว่าเนี่ยมันมาห้าสิบมันมาร้อยไม่ได้บอกหน่วยเนี่ยโอ้โหใครก็รู้เพราะตัวเลขมันตรงกันไงทางฝั่งของวงในเขามาบอกเขาบอกผมว่าร้อยล้านบาท ทางฝั่งของกายหงิดเขาบอกว่าร้อยอ่ะแม่งก็คือเป๊ะแล้วล่ะร้อยกับร้อยบางคนบอกว่าร้อยที่ว่าคือ ร้อยเค ร้อยเค ตีเป็นเงินไทยเนี่ยผมคูณให้สามสิบสองเลยนะสามล้านบาทถ้าคิดเป็นต่อเดือนมึงได้เท่าไหร่หารสิบสอง เดือนละ สองแสนหกหมื่น No way ไม่มีทางครับที่อินฟลูเอนเซอร์ในวงการเกมระดับต้นๆของไทยฮะจะรับค่าจ้างเซ็นสัญญากับเกมยาวๆด้วยมูลค่าต่อเดือน สองแสนหกหมื่น กว่าบาทเนี่ยนะฮะไม่มีทางครับและในสัญญาตรงนี้มันไม่ใช่สัญญาที่แล้วเขารับค่าจ้างอย่างเดียวไงผมคิดว่ามันน่าจะรวมค่าบล็อกเกม RoV รวมไปถึงเกมอื่นก็คือห้ามเล่นด้วยเขาก็จะเสียโอกาสในการเล่นเกมเกมอื่นไปด้วยตรงนี้ในสัญญาเนี่ย สองแสนหกหมื่น เนี่ยแม่งติงต้องไอ้เหี้ยใครที่บอกว่าแสนเหรียญเนี่ยนั่นแหละฮะอ่ะสรุปง่ายๆจากวงในที่ผมฟังมาหนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ยฟังจากคนที่เขาพูดให้ผมฟังเนี่ยฟังจากตำแหน่งเขาฟังจากความน่าเชื่อถือของเขาเนี่ยหน้าที่ของเขาเนี่ยตัวเลขหนึ่งร้อยล้านบาทของกายหงิดเนี่ย ผมบอกได้เลยผม confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมค่อนข้างมั่นใจ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อยล้านบาทแน่นอนครับแต่ตัวเลขสัญญาหนึ่งร้อยล้านบาทต่อปีเนี่ยต่อหนึ่งปีอันนี้ผมฟังไม่ชัดด้วยตอนนั้น ก็คือ อันเนี้ยผมให้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ก็แล้วกัน อาจจะหนึ่งร้อยล้านบาทผ่อนสองปี ไม่รู้อะแต่เขา ได้ยินเขาคล้ายเขาคามาว่าหนึ่งร้อยล้านบาทสิบสองเดือนนะหนึ่งปีนะอันเนี้ยคือตัวเลขแล้วก็คือที่มาที่ไปว่าทำไมผมกล้าออกมาพูดว่าเอ้ยเรื่องนี้เป็นจริงแม้แต่เจ้าตัวกายหงิดเองก็พูดหนึ่งร้อยอ่ะ มันคงไม่ใช่ หนึ่งร้อยเค ดอลลาร์สหรัฐหรอกถ้าเป็นแบบว่า หนึ่งร้อยเค บาทนี่มึงติงตองอะไรเหี้ยไม่ต้องคุยกันต่อละ อีก part หนึ่งในส่วนที่คนสงสัยครับว่าไอ้เหี้ยหนึ่งร้อยล้านบาทนี่มันเยอะเกินไปหรือเปล่า เขาทำเพื่ออะไรวะเขาแบบไอ้แม่งรวยเกมระดับโลกไงกูอยากปาเงินเล่นๆจริงๆมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะฮะทีนี้ผมอยากยกตัวอย่างตัวหนึ่งมาก็แล้วกันแบบเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นแบบข้อมูลสถิติสักหน่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็จะมีเรื่องราวของวงการวิดีโอเกมไงที่บอกว่าเออเนี่ยประเทศไทยเราเป็นประเทศที่เล่นเกมมากที่สุดนะและที่สำคัญก็คือเป็นหนึ่งในประเทศที่แบบไม่ว่าจะจัดอันดับกี่ปีกี่ปีแม่งก็เป็นประเทศที่เติมเงินวิดีโอเกมเยอะที่สุดทั้งทั้งที่รายได้ต่อหัวเราอ่ะไม่ได้เยอะขนาดเกาหลีใต้ไม่ได้เยอะขนาดญี่ปุ่น แต่ถ้าเป็นเรื่องเติมเงินเกมอ่ะแม่งก็สู้ได้เหมือนกันอันนี้ผมไม่ได้รวบรวมมาแต่ว่ามันก็จะมีให้เห็นเรื่อยๆนะฮะตัวเลขมันก็จะแบบน่าเชื่อถือบ้างไม่น่าเชื่อถือบ้างแล้วแต่การ present แล้วแต่การเก็บข้อมูลกันไปพวกนี้มันเก็บข้อมูลยากเพื่อนๆผมก็เลยอ่านอกจากการที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่เติมเงินระดับต้นๆนะฮะซึ่งเขามองว่าเขาควรจะตีตลาดตรงนี้ไง MLBB ผมไปดึงข้อมูลตัวนี้มาซึ่งเวลามันเป็นเรื่องสงครามระหว่าง RoV กับ MLBB ทีไรเนี่ยผมก็จะเอาข้อมูลตัวนี้มาโชว์ตลอดในช่วงหลังๆนะเพราะว่ามันเป็นข้อมูลจาก Gaming Phone ซึ่งเขาไปเก็บรอบรวบรวมตัวเลขมาได้แบบเป็นลายลักษณ์อักษร เป็นน้ำเป็นเนื้อหน่อยอะเป็นเนื้อแบบเออแบบหลักๆหน่อยเรามาพูดต่อได้อะแต่ข้อมูลตรงนี้ก็ต้องย้ำอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆคือเขาไปเก็บได้เฉพาะการเติมเงินบนแพลตฟอร์ม iOS และ Android Official บน Store Official เท่านั้นนะฮะส่วน มันก็จะมีเรื่องของการเติมเงินโดยตรงผ่านร้านเติมเงินอื่นๆอันนี้เก็บข้อมูลไม่ได้ แต่ให้ดูเป็นหลักๆก็แล้วกันอ่ะดูตัวเลขตรงนี้เพื่อนๆอ้าวเพื่อนๆเห็นไหมว่าตอนนี้ครับเกมที่เติมเงินมากที่สุดในชาร์ตเนี้ยของ Gaming Phone เขารวบรวมมานะก็คือ เนี่ยครับ Honor of King จากประเทศจีนอันนี้ไม่แปลก หนึ่งจุดหก ล้านเหรียญโอ้โหมหาศาลบานแต่ไทยมีคนดาวน์โหลดทั้งหมดในปีอันนี้คือตัวเลขปี สองพันยี่สิบห้า นะไม่ใช่ตัวเลขตลอดการรวมกันนะมีคนดาวน์โหลด ห้าสิบสี่ ล้านคนครับแล้วดูตัวเลขทั้งหมดของ Mobile Legends Bang Bang ครับตัวนี้นะอันนี้แค่ในแบบว่า Store Official เท่านั้นนะ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐครับประมาณ ห้าพัน ล้านบาทซึ่งอันนี้มาจากแค่ Store เท่านั้นนะอ่ะผมย้ำอีกทีหนึ่งนะเขามีเติมร้านนอกมีอะไรเยอะแยะมากมายครับให้ดูเป็นแบบยอดภูเขาน้ำแข็งพอเพื่อนๆคิดดูจาก หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุด หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสอง ล้านนะตัวเลขตัวนี้นะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแปดล้านแล้วกันเขาแบ่งเศษๆมันอ่ะสามล้านเหรียญนะมาให้ประเทศไทยอ่ะเพื่อโปรโมทกายหงิดเนี่ยเพื่อดึงเข้ามาเนี่ย หนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ย เพื่อนๆคิดว่ามันเป็นตัวเลขที่เยอะไหมแล้วเท่าที่ผมฟังมานะอันนี้แค่โปรโมทคนเดียวนะหนึ่งร้อยล้านแต่เงินที่เขาสั่งจ่ายไปเพื่อดึงอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหมดโอ้โหมากเยอะแยะมากมายนะช่วงเวลานี้แม่งเป็นหลักแบบ สามถึงสี่ร้อย ล้านได้และกว่าจะไปจบปีนี้ผมฟังแผนเขาคร่าวๆจากวงในอะนะผมว่าน่าจะรวมแล้วเป็นพันล้านบาทได้อะคำถามคือไอ้พันล้านบาทเนี่ยหรือ หรือด้วยนะประมาณสามสิบสองล้านดอลลาร์เนี่ยโอ้โหพอไปเทียบกับตัวเลขที่เขาได้มา หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสอง ล้านแค่บน App Store กับ Play Store อย่างเดียวนะไม่ไม่รวมร้านนอกเนี่ยไม่เป็นตัวเลขที่ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรเพื่อนๆมองภาพออกป่ะเออลงทุน สามสิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง หรือว่าประมาณสามสิบสองล้านเนี่ยไม่ได้เยอะหรอกผมว่า ถ้าเทียบกับตัวเลขตัวนี้อ่ะกลับไปดูอีกทีตัวเลขการเติมเงินเกมนี้ครับมาดูเกมที่สี่เนี่ย Arena of Valor คนละเกมกับ Honor of King หรือว่า เอช โอ เค นะ Arena of Valor บ้านเราเรียก RoV ครับเจ้าตลาดในประเทศไทยเพื่อนๆคิดดู RoV เนี่ยเล่นหนักๆกันอยู่แค่สองประเทศนะฮะคือเวียดนามกับประเทศไทยและเผลอๆประเทศไทยจะเป็นอันดับหนึ่งของวงการ RoV โลกด้วยในเรื่องของการเติมเงินครับเพราะว่าถ้ามีสถิติอะไรต่างๆนานาเนี่ยไทยก็เติมเงินแบบโอ้โห เอาชนะเวียดนามได้ตลอดอะในอาเซียนอะเพื่อนๆดูตัวนี้นะดูตัวนี้ครับ revenue หรือว่ารายได้ทั้งหมดทั้งมวลผ่าน Store Official ของเกม RoV เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดแปด ล้าน ดอลลาร์ผมไม่ตีเป็น สี่สิบแปด ก็ได้ สี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์เพื่อนๆมองภาพดูนี่คือเกมที่มีการเติมเงินเยอะระดับ top top ของโลกครับผมว่า Moonton หรือว่า MLBB เขาเห็นตรงนี้ สี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐรวมกันสองประเทศอะผมแบ่งครึ่งๆเลย ผมแบ่งครึ่งๆเลยประมาณอะสมมติห้าสิบล้านก็ประมาณยี่สิบกว่าล้าน เพราะฉะนั้นผม เลยมองว่าการที่เขาทุ่มทุนสามล้านดอลลาร์เนี่ยอันนี้ยังไม่ยังไม่ไปถึงแบบการทุ่มทุนอีกมากมายในอนาคตนะจากเม็ดเงินที่เขาเห็นอยู่แล้วอ่ะของ RoV อ่ะในประเทศไทยอ่ะประมาณจากสี่สิบเจ็ดล้านเนี่ยประเทศไทยน่าจะเติมประมาณยี่สิบกว่าล้านเขาทุ่มไปสามล้านดอลลาร์เพื่อตีตลาดเพื่อนๆว่าคุ้มไหมล่ะสามล้านดอลลาร์ก็ร้อยล้านนะอ่ะ สี่สิบเจ็ดล้านเนี่ยเท่าไหร่ หนึ่งพัน กว่าล้าน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเนี่ยหารสองก็ประมาณยี่สิบห้าล้านแล้วกันนะผมตีประมาณแปดร้อยล้าน ถ้าเขาเอาชนะได้เนี่ย ด้วยเงินหนึ่งร้อยล้านแล้วเขาได้กลับมาแปดร้อยล้านอันนี้หมายถึงว่าตีตลาดและแย่งตลาดได้นะยังไม่นับการที่เขาสร้างผู้เล่นใหม่ คนที่ไม่เคยเล่นเกม MOBA สมมติ MLBB ดังขึ้นมา กายหงิดเขาแบบว่าเก่งอยู่แล้วไงในการดึงคนที่เป็นสาย mass หรือว่าคนที่ไม่ได้เล่นเกมหันมาสนใจเล่นตามเขาเพราะว่าเขาเน้นบันเทิงเล่นเกมไหนก็สนุก เพื่อนๆคิดออกว่าเขาอาจจะไปเพิ่มยอดตัวเลขเพิ่มตลาดนอกจากตีแล้วเขาก็ยังเพิ่มให้คนที่ไม่ได้เล่นเกม Mobile Legends มาเล่นได้ด้วยผมว่าเขามองตรงนี้ว่ะเพราะฉะนั้นพอมันไปอยู่ตรงนี้โอ้โหเงินมันเป็นพันล้านบาทอะเพื่อนๆเงินหลักร้อยล้านบาทในปีหนึ่งเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งอะเขาอาจจะไม่ได้เซ็นหนึ่งปีเขาอาจจะเซ็นสองปีสามปีก็ได้อันเนี้ยแต่หนึ่งปีผมมองว่าก็คุ้มแล้วครับในการตีตลาด RoV ไทยอะเกมที่ประสบความสำเร็จที่สุดอันดับต้นๆในบ้านเราอะและมีแฟนคลับเหนียวแน่นที่สุดนะถ้าเขาครองตรงนี้ได้โอ้โห มันจะหาเงินกลับคืนมาได้ง่ายดายจริงๆเลยว่ะเพื่อนๆและอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำด้วยว่าเหตุการณ์เนี้ยแล้วคนมองว่าเอ้ยนี่มันรายได้ที่มันสูงเกินไปอ่ะวงการอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าแม้แต่ดารา ในระดับต้นๆของเราก็อาจจะไม่ได้เงินขนาดนี้ร้อยล้านบาทต่อปีอ่ะมันเยอะไปผมอยากให้เพื่อนๆดูเหตุการณ์เปรียบเทียบกันแล้วกันผมจะบอกว่าเหตุการณ์นี้ครับมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่อยู่ดีๆเขาก็มาจ้างคนมาโปรโมทโปรโมทโปรโมทนะเว้ยมันคือเหตุการณ์เฉพาะมันเป็นอีเวนต์เฉพาะที่นานๆทีมันจะเกิดขึ้นครับมันคือ การแย่งชิงตัวอินฟลูเอนเซอร์เหมือนกับที่สมัยที่แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Facebook ดึงตัวอินฟลูเอนเซอร์จากฝั่งของ Twitch มา ใช่ไหม หรือทางฝั่งของแบบ อะไรนะ Mixer Mixer ดึงนินจา มาจาก Twitch ด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วผมไปดูสถิติ เขานั่ง live stream สดไม่ถึงปีด้วยซ้ำ live stream อยู่ สิบ เดือนน่ะ ไม่ถึงปี สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐครับไว้แล้วเพื่อนๆดูนะ สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ พอฝรั่งเขามาจากต่างประเทศเว้ยเขามีเงินลงทุนจากต่างประเทศแล้วค่าเงินมันต่างกันนะ มันเลยกลายเป็นข้อได้เปรียบ จากประเทศที่เขาแบบคิดออกว่าประเทศที่เขามีค่าเงินที่สูงกว่า ประเทศที่เขา เป็นระดับโลกอ่ะอ่ะหลายๆคนเข้าใจอยู่แล้วมันจะได้เปรียบตรงนี้เลยเว้ยนินจาตอนนั้นได้เงินเกือบพันล้านครับสามสิบล้านดอลลาร์สหรัฐเพราะว่าณช่วงเวลานั้นเขาคือคนที่โด่งดังจริงๆอ่ะ Fortnite เองก็ดัง ก็ต้องดึงมาให้ได้และสามสิบล้านเพื่อนๆคิดดูโหเยอะกว่ากายหงิดสิบเท่าแต่ ผมถามว่าด้วยความสำคัญน่ะดึงนินจามาเพื่อที่จะตีตลาดสหรัฐอเมริกากับดึงกายหงิดเพื่อที่จะตีตลาดไทยอ่ะ เพื่อนๆลองชั่งน้ำหนักกันดูอ่ะอันไหนมันคุ้มค่ากว่ากัน นินจาตลาดใหญ่ก็จริงครับแต่สตรีมเมอร์เขาเยอะแยะมากมายโอ้โห แข่งขันกันสูงมากสหรัฐอเมริกาแต่ RoV เนี่ยเกมที่โคตรดังเนี่ยและก็แบบ big อยู่เจ้าเดียวเนี่ย RoV เนี่ย ถูกดึงกายหงิดมาโอ้โหมันเหมือนแบบว่า critical hit อ่ะ มันได้ตัวที่เป็นเจ้าชายจริงๆครับตัวที่เป็นตัวหลักจริงๆและการแข่งขันในบ้านเราอ่ะมันไม่ได้สูงขนาดสหรัฐอเมริกาที่แบบคนนี้โดนดึงมาปุ๊บไอ้เหี้ยนินจาโดนดึงมาเดี๋ยวมันก็มีเช้าเดี๋ยวมันก็มีคนอื่นโน่นนี่ขึ้นมาแทนได้แต่ผมว่าตลาดไทยมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะมันดึงมาปุ๊บเนี่ยมันจบเลยไงสามล้านดอลลาร์สหรัฐหรือหนึ่งร้อยล้านบาทเพื่อตีตลาด RoV กับสามสิบล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ยเพื่อตีตลาดสตรีมเมอร์ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือตีตลาดสตรีมเมอร์ระดับโลกนะเพื่อนๆคิดว่าถ้าเพื่อนๆเป็นนักธุรกิจอะ ดีลไหนมันคุ้มกว่ากันถ้าเป็นผม ผมว่าดีลกายหงิดเนี่ยแม่งคุ้มกว่า และย้ำอีกทีมันไม่ใช่ timing มันไม่ใช่สถานการณ์ปกติที่อ่าโอเคเขาอยากจะจ้างเขาก็จ้างเขาวางแผนไว้แล้วเป็น step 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 ว่าปีเนี้ยเขาจะต้องเอาชนะ RoV มันคือแผนการทางธุรกิจที่มีเป้าหมายที่ต้องเอาชนะกันเพราะฉะนั้นเขาต้อง ประเมินอยู่แล้วแหละว่าเออเนี่ยแม่งต้องเอามาให้ได้ตัวนี้คือเป้าหมายหลักของเราอ่ะตัวนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรตัวนี้เนี่ยเห็นปะมันไม่ใช่ timing ปกติเว้ยไม่ใช่ timing ปกติที่แบบเอ้ยจ้างเลยจ้างเลยจ้างเลยเขา เอามาเพื่อเอาชนะคู่แข่งเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเหตุผลที่ เสริมขึ้นมาว่าเอ้ยมันอยู่ในสถานการณ์ที่เขาต้องเอาชนะให้ได้ สถานการณ์เหมือนอะไรรู้ไหมสถานการณ์เหมือนแวดวงเปิดรับคนทำงานใหม่อะ ถ้าสมมุติเราเปิดรับคนทำงานแบบอ่าสมมุติเราอยากเสริม เอ ไอ เข้ามาในที่ทำงานเราคิดออกปะแต่ไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรคนยังทำงานต่อไปได้อย่างเงี้ยมันก็ยังเป็นสถานการณ์ที่ไม่จำเป็นต้องออกมาเท่าไหร่คือแบบอาจจะ เปิดรับสมัครแล้วก็สัมภาษณ์ไปเรื่อยๆก็ได้คนไหนถูกใจเราก็ค่อยเอาคนนั้นคิดออกปะแต่ถ้าเกิดแวดวงนะ ขาดแบบบรรณาธิการขาดแบบโอ้ยคนดูแลในตัวงานจริงๆที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย เพื่อนๆมองภาพออกปะ ต้องเอามาใช้เดี๋ยวนี้ มันก็ต้องทุ่มหน่อยเปล่าวะ เออมันคือ timing ประมาณนี้มันคือ timing ที่กูต้องใช้นะช่วงเวลาเนี้ยใช้ตอนนี้ใช้ณวันนี้เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเห็นไหมมันก็เลยมีเรื่องอะไรพวกนี้ที่เป็นแบบเออเนี่ยเขาอาจจะต้องทุ่ม มากหน่อยแล้วผมก็มองว่า หลังฉากนะมันอาจจะมีการแบบ bidding war bidding war ก็คือ RoV ก็อ่ะโอเคยี่สิบห้าล้านไป MLBB ก็แบบอ่ะกูห้าสิบล้าน RoV ก็อาจจะ bidding war สู้อ่ะ MLBB แม่งไปเลยร้อยล้านอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่อันนี้ไม่ใช่เรื่องที่เขาเล่าให้ฟังนะอันนี้จินตนาการเอาเองไอ้ bidding war เนี่ย อาจจะเป็นเรื่องนี้ด้วยก็ได้ เห็นไหมมันอยู่ในช่วงสถานการณ์เพื่อนๆและทุกวันนี้ผมถามเพื่อนๆหน่อยดิมีใครจะจ่ายเงินให้นินจาสามสิบล้านเหรียญอีกไหมให้ไป stream ปีหนึ่งเนี่ย ในแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยไม่มี ไอเนี้ยมันคือสถานการณ์พิเศษครับไอข้อนี้แหละมันคือเรื่องที่แบบอาจจะอธิบายเหตุผลทั้งหมดได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เรื่องที่น่าสนใจครับทางฝั่งของกายหงิดเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินไงผมเชื่อว่าในบัญชีเขาอ่ะเขาน่าจะแบบรับโฆษณาชิ้นละเป็นล้านอ่ะเพื่อนๆว่าผม โม้เกินไปไหม ผมว่าเขาน่าจะไม่ใช่คลิปละล้านนะหมายถึงดีลต่อเกมเกมหนึ่งที่เขาโปรโมทเนี่ยน่าจะหลายแสนถึงหนึ่งล้านน่ะ แล้วโอ้ปีปีหนึ่งเขาได้เป็นสิบสิบงานเพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินผมว่าไม่น่าจะใช่ปัญหาครับ แต่มันน่าจะเป็นเรื่องของการที่เขาตัดสินใจไปทำตรงนั้นด้วยเขาอาจจะมองว่า MLBB มีอนาคต และถ้าเกิดเขาประสบความสำเร็จใน MLBB ก็กลายเป็นแบบทั้งสองอย่างมันเกื้อหนุนต่อกันเขาก็จะได้กลายเป็น iconic หนึ่งในบุคคลที่เปลี่ยนแปลงวงการแล้วกันเข้าร่วมและพลิกประวัติศาสตร์เพื่อนมองออกไหมผมมองว่าเรื่อง legacy เรื่องประวัติศาสตร์นี่ก็สำคัญตอนนี้กายหงิด เป็นอีกหนึ่งบุคคลในประวัติศาสตร์ สงคราม MOBA mobile มือถือไทยแล้วล่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องค่าตัวครับกายหงิดเองเขาบอกว่าเขาได้ยื่นข้อเสนอไปนอกจากเงินหนึ่งร้อยล้านนะเขาขอยื่นข้อเสนอไปสิบข้อเพื่อยกระดับให้วงการ e-sport ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมวงการ e-sport ไทยเนี่ยนะฮะให้มันแบบยั่งยืนกว่าเดิมอะด้วยสิบข้อนี้ มีอะไรบ้างไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้น่าสนใจเพลอๆแม่งน่าสนใจกว่าเรื่องค่าตัวของกายหงิดหนึ่งร้อยล้านบาทอีกฮะเราก็อยากรู้เหมือนกันถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมอาจจะ ไปถามแล้วกันพยายามจะซอกแซกแล้วกันเดี๋ยวเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องเปิดเผยได้หรือเปล่านะเป็นเรื่องข้อสัญญาแต่แบบ มันคาใจจริงๆว่ะอ่ะอย่างไรก็ตามครับเพื่อนๆถึงแม้ว่ามันจะมีการ confirm จากคนวงในที่น่าเชื่อถือมากๆเนี่ยว่ากายหงิดเขาจะได้เงินหนึ่งร้อยล้านบาทภายใต้สัญญาหนึ่งปีฮะแต่เพื่อนๆดูรายละเอียดตัวนี้ครับข่าวสดๆร้อนๆและเราก็จะมาวิเคราะห์ให้ดูกันแบบทันทีทันใดเลยนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยครับกายหงิดทุ่มเงินกว่าสิบล้านบาทครับสนับสนุน content creator ไทยให้เข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็เนี่ยมีโครงการอะไรให้ทำและถ้าโครงการมันประสบความสำเร็จครับเขาก็จะเบิ้ลเงินรางวัลให้รวมมูลค่าเป็นยี่สิบล้านบาทเลยทีเดียวครับและยี่สิบล้านบาทเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมาจากก้อนหนึ่งร้อยล้านนั่นแหละฮะเพื่อนๆมองภาพออกไหมนั่นก็หมายความว่าถึงแม้ว่าจะมีสัญญา ร้อยล้านบาทก็จริงแต่เอาเข้าจริงครับในเงื่อนไขสัญญาเนี่ยเราไม่รู้ไงแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีพวกอย่างเงี้ยเออต้องให้กายหงิดไปทำกิจกรรมตัวนั้นตัวนี้แล้วก็เป็นคนมอบรางวัลต่างๆนานาท้ายที่สุดครับผมว่าสิริรวมแล้วอ่ะกายหงิดเองฮะอาจจะไม่ได้ได้เงินเข้ากระเป๋าตัวเองเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่หนึ่งร้อยล้านบาทหลังฮะอันนี้วิเคราะห์ให้ฟังแต่ว่าไอ้ที่ออกมาหนึ่งร้อยล้านโอ้โหมันก็เป็นตัวเลขที่อลังการงานสร้างเหลือเกินแล้วก็สามารถสร้างมูลค่าให้ตัวกายหงิดได้แล้วก็ทำให้วงการมันคึกคักใช่ไหมล่ะเขาก็เลยอยากให้ตัวเลขนี้แพร่กระจายออกไปนั่นเองฮะเพื่อนๆแต่ถึงกระนั้นนะผมว่าโอ้โหหลากหลายสิบล้านอยู่ดีอะ ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของรายการแวดวงเจาะประเด็นในวันนี้ฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ในแนวนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามแวดวงด้วยนะฮะและผมก็รู้ดีฮะว่า โอ้ที่เรามาพูดเรื่องนี้บางทีมันกระชั้นชิดบางทีเตรียมข้อมูลไม่ทันครับบางทีก็มาจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมซะเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมแอดมินพังหมดหน้าที่แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ